โอเค <coughs> ตอนครับ หลังจากที่เช็คคลิปแรกแล้วพบว่า เสียงไฟล์ไม่พังครับ ต่อกัน Resume อ่าฮะ กลับมาจุดเดิม ไป ไปไปไปต่อกัน เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ฮะ อ๋อมันยังไม่เลิกว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ขึ้นดิ ขึ้น ขึ้น ลืมเมาส์ ลืมกด ไม่รอดแน่เลย เออ เออ ตายเท้งเต้ง <laughs> ลืมวิธีกดเมาส์ครับ จริงๆเลย ไว้หน่อย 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 อุ้ย อุ้ย โอเค เฮ้ย เออ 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 อุ้ย อุ้ย ยังรอด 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 เฮ้ย เกือบ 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 วิ่ง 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 ปึ๊บ สไลด์ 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 เฮ้ย ลงดิ ลงดิ อุ้ย หลบที่ หลบ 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 อุ้ย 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 ทำไมนาย งอขาได้ เรางอแล้วเราจมเลย ไปยัง ไปยัง ไปเลยไหม ไปเลยไหม ไปไหม นายมาไหม นายมาไหม ลืมวิธีกด คีย์บอร์ด ลืมซะได้ เกือบเกือบ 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 เดี๋ยวออกขึ้นตรงนี้คุณ <laughs> เกือบไปแล้ว เฮ้ย ไม่แอมแล้วหรอกไม่ได้แอมแล้วหรอก ดำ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  ดึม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  ดึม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  ผมเข้าใจว่าตอนนี้เสียงผมต้องดังไปข้างบ้านอย่างแน่นอน บอกเลย เราไปเลยไหมเราไปเลยไหม เฮ้ยทำไมสะดุดสะดุด อ้าว ตายอีกแล้ว คีย์บอร์ดผมเป็นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ เออกด คีย์บอร์ด Logitech เลยนะ ทำไมมันกด ผมนำเลยผมวิ่งนำเลย ผมไม่สนละ ผมไม่สนละ ผมไม่สนละผมวิ่งนำเลย ผมบอกเลย ปิดปิดนายปิดประตู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นายช่วยเราหน่อยนายนายนายลุกลุกสิลุกสิสิ โอเค โอเค โอ้โหหูอื้อเลย โอ้โหเกือบไม่รอด แหมอุตส่าห์ฝึกสวิสวาร์กับพับจีมาแล้วนะ ทำไม มันยังเอ้ยเอ้ย โอเค ไงอะ พัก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  control โอ้ยไม่ใช่ shift ยังไงวะทำไมกดไม่ไปวะ เออเอา มันอยู่ไม่ตรงจุด โอเค โอเค เรือลำหนึ่งลอย ล่องลอยตามกระแส ลอยตามผันแปร ลำน้ำใหญ่ คอ ชิลมากเลย ตากระพริบนี่คือ checkpoint ผมนึกว่าไอ้ตาตรงขวามือครับของหน้าจอเนี่ย ผมนึกว่ามันเป็นแบบต้องให้เรา look around อะไรเงี้ย ไม่ใช่ มันคือ checkpoint ก็คือหมายถึงว่ามัน auto save อะครับผม บรรยากาศ ใช้ได้เลย ทำไมยืนแล้วอะ เดี๋ยวนะ ตอนเล่นครั้งแรกมันยืนหรือเปล่าวะ อ๋อเห็นเกาะ ตึกชะโงกดูเราด้วย มีอะไรหล่นออกมาจากตึก ตึ๊ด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 ตึ๋มตึ๋ม ถ้าโดดลงตอนนี้จะเป็นไงเนี่ยอ๋อโดดไม่ได้ ต้องปล่อยไปตามเนื้อเรื่อง โอเคเดินได้แล้ว มามา มาสิเออ นี่ จะ auto save ขึ้นแล้ว ต่อดีกว่าต่ออีกหน่อยต่ออีกหน่อย ไปตามแสงไฟ จุ๊บ ต่อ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  อุ้ย อะไรอ่ะ ขนลุก มีอะไรซ่อนอยู่ไหมมีปริศนา ไม่มีอ่ะ ถ้ามีปริศนามันน่าจะมีอะไรบ่งบอกเราสักหน่อยเพราะว่ามัน dark เหลือเกิน อืม เฮ้ยเดี๋ยวมามามา เดี๋ยว ต่อเลยต่อเลย เราเคยมาถึงจุดนี้แล้วอุ้ย เคยมาแล้วจุดเนี้ย นะ แต่ว่าเรามันมีไฟอ่ะ ต้องสำรวจอะไรหรือเปล่า อุ้ยไม่ขึ้น อืม โอ้โหลูก อุ้ย เดี๋ยวนะ ต่อเลยต่อเลยต่อเลย อ๋อ เข้าตรงนี้จำได้ละจำได้ละ มามามา ช่วยหน่อยช่วยหน่อยฮึบจึ๊บ อืม ต้องอย่างนี้แน่นอน แล้วเห็นแล้วเฮ้ย อะไรเนี่ย ใจเย็นใจเย็น มันไม่สัมพันธ์กันเลยอะ อืมไม่สัมพันธ์กันเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เหมาะกับการใช้ gamepad เล่นจริงๆอะเกมจอยสติ๊ก อะไรเงี้ย เออ เออชุบ ปุ๊บโอ้เกือบเกือบเกือบไม่รอดได้ยินแล้วได้ยินแล้ว อันไหนเนี่ยอ๋อนี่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  แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โหขึ้นไปสูงกว่าเราอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลงหลงหลง เฮ้ย แหมคล่องคล่องทีเงี้ยคล่อง โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตั้งหลักก่อน อุ๊บ อุ๊บโอ้ยเกือบไปแล้ว ขอบคุณมากขอบคุณมากไปไปไป ไปเถอะไปเถอะ เราไปกันเถอะ เดี๋ยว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  ยังไงวะ ไปทางนี้เหรอ นายมาจากทางนี้ใช่ไหม อ๋อนายมาจากตรงนี้ ไม่มีอะไรมั้ง ต้องเดินดีๆอ่ะเราเสี่ยวมากเลย มา อุ๊ย เสียงอะไรวะ ขอแอบดูก่อนจำไม่ได้ เข้ามา อุ้ย อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วอุ้ย ดูดวิญญาณดูดวิญญาณ เฮ้ยอะไรวะ ผมเคยเจอมาแล้วเคยเจอโมเมนต์นี้มาแล้ว เดี๋ยวตั้งยังไงวะเดี๋ยว จำไม่ได้ โอเค มันต้องอะไรนะ มันต้อง วืบเฮ้ยวืบวืบบังคับให้ตรงอ๋อบังคับให้ตรงบังคับให้ตรง เป็นทางตรง แล้วเดินออกไปเอ้ยเดินไปดิ เฮ้ยไม่ใช่ ยังไงวะ ลืม <laughs> เดี๋ยวต้องบังคับที่ความบูดเบี้ยวให้มันตรง ใช่ไหม ผมก็มั่วว่ะ อ๋อมันจะเข้าไปเรื่อยๆมันจะเข้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไม่เข้าเลยอ่ะ นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เฮ้ยมันหดอยู่เลยอย่างนี้ <laughs> ยากว่ะ <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะผมทำไงวะ โอ้มันใช้พอใช้คีย์บอร์ดแล้วมันยุ่งยากเหมือนกันนะเนี่ย มันต้องพุ่งเข้าไปให้ได้ครับ ไม่ง่ายนะเนี่ยไม่ง่ายเนี่ย เดี๋ยวผมจะยอมแพ้ <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยอะไรวะยังไงวะ อย่างนี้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  โอเค เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยไม่ได้อ่ะ บุดเบี้ยว มีมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค โอ้โห กว่าจะได้ มันต้องบังคับให้ตรงนะฮะให้ตรงช่อง โอ้โห slow motion ต้องบังคับห้องที่บิดเบี้ยวอ่ะให้มันตรงช่อง เพื่อนรอก่อนนี่ไงโอ้โห กว่าจะได้ ขอบใจมากเลยไปไปไปต่อ เราต้องออกจากฝันร้ายนี้ให้ได้ อุ๊ย ไงวะปึ๊บ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเราเห็นแล้วมันมีรูข้างหลัง นี่ ไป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  อะไรอะ เข้ามา อ๋อโรงเรียนครับ โรงเรียนโรงเรียน ไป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  เฮ้ยนาย เฮ้ยมาเหอะ เราเคยผ่านจุดนี้มาแล้ว <laughs> ด้วยกัน เดี๋ยว อ่า มีหมวกไหมมีหมวกไหมเอาหมวกได้ไหม ไม่ได้ รูปครูสมศรี ต้องเข้าไปเอาไอ้นี่ครับอะไรมาเคลี้ยง รูปเดี๋ยวนะ ผมมาเคยอุ๊ย ใช่หมด เคยผ่านจุดนี้มาแล้ว มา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  ไม่รอช้าครับไม่ต้องลีลาฮะ เพราะผมเคยผ่านจุดนี้มาแล้วผมบอกเลย นายก็เอากระป๋องมาด้วย <laughs> น่ารักจริงๆ เดี๋ยวหันก่อนหันก่อน ยังไงวะ อุ้ยไม่ใช่เดี๋ยว อ๋ออย่างเงี้ย นี่นี่ครับนี่ครับ เคยผ่านจุดนี้มาแล้ว ไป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  จุ๊บมาตามมาเพื่อน เดี๋ยวนะนี่นี่ มาเร็วสิ เดี๋ยวสิ ต้องทำให้ดูต้องทำให้ดูโอเค ดึงตึงตึง ตึง ตึง มาแล้วมาแล้ว หัวชนหัวติด มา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  เหมือนใต้ถุนนะ ตามมาอย่าได้ช้า เราต้องกลับไปจุดเดิมที่เราอุ้ย อุ้ยชุบ อุ้ยจะ เราต้องกลับไปจุดเดิมที่เราเคยไปถึง ช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อย โอเค ฮึบ เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยหลบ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  อะไรอะ อ๋อครูสมศรี ต่อต่อต่ออย่าได้กลัว อย่าได้กลัวอย่าได้กลัว เข้าไปห้องนู้นเหรอวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย อะไรอะ อย่าไปยุ่งดีกว่าผมว่านะ เฮ้ย มัน <laughs> ไม่เคยเข็ด <laughs> ไม่เคยเข็ด มาแล้วตรงเนี้ยมาแล้วเดี๋ยวนะ ไงวะ <laughs> อ๋อ มันต้องอยู่ลายไหนบ้าจริงเชียว เออ เอาใหม่ <laughs> อย่างนี้ใช่ไหม นี่อย่างนี้อย่างนี้ ลายไหนหรือลายไหนลายไหน เดี๋ยวนะ แปลกๆแล้ว เฮ้ย นะรู้นะ เคยเจอคุณมาก่อนนะ บอกเลย คุณไม่ได้แอมผมหรอกคราวนี้ กลัวฮะกลัว เฮ้ยหลบหลบหลบ เฮ้ยหลบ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  ชิดในชิดในฮะเพื่อนชิดในเพื่อน อันแน่เห็นนะเห็นนะเห็นนะ ไปหรอกเข้าห้องนี้เว้ย โอ้ยเกือบ เฮ้ย ยังไงอะยังไงอะ เพื่อนมันเราเข้าไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะ ไปไปไปจริงๆคราวที่แล้วก็ไม่ได้เข้าห้องนี้นี่อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่ ได้สิได้เสียได้เสีย เออ จำได้แล้วผมคุ้นแล้วโมเมนต์นี้ นั่นไงนั่นไง ไอ้เธอ คนฉลาดอย่างผม มา เพื่อนมาเพื่อน มีกระดานตัวนี้มันต้องเกิดอะไรขึ้นสักอย่างวะ เฮ้ย นั่นแน่จำได้จำได้ครับ จำได้ครับ คราวที่แล้วมาถึงประมาณเนี้ยครับ จำได้ละ มาถึงประมาณเนี้ยใช่ป่าวะเออใช่ใช่ ไม่ใช่ อะนะ ท้าทายมันออกเสียงนะ นี่มาถึงประมาณนี้ครับแถวนี้ครับ เฮ้ย เนี่ยครับ แล้วเพื่อนโดนจับไปฮะ เพื่อนโดนจับไปฮะเพื่อนสู้ ดิ้นรนดิ้นรนดิ้นรน มันเอาเพื่อนเราไปแล้วเร็วสิ นี่ คราวที่แล้วฮะมาถึงนี่ครับผลปรากฏว่าที่เซฟไว้หายหมด พัง นี่เรามาต่อจากจุดที่เรามาถึงกัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แล้วผมก็ตายแบบนี้ครับ <laughs> มา มา ต่ออีกหน่อยต่ออีกหน่อย ไปถึง save อีก save point หนึ่ง นายนายนาย เออ <laughs> ไม่อยากจะคุย ว่าตายมาเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว เอาใหม่เดี๋ยว อีกที เดี๋ยวนะผมต้องอยู่ริมผมต้องอยู่ริม ใช่ไหม ก็ไม่รอดฮะ ยังไงวะ เดี๋ยวนะผมมาถึงตรงนี้แหละครับ แต่ผมว่าผมผ่านไปได้นะ ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย ผมอยู่ด้านนอกอยู่ด้านนอก อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวลองมุกนี้ดูฮะลองมุกนี้ดู อุ้ยไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวนะ ผมต้องวิ่งหนีเหรอวะ เอ๊ะ ยังไงกันเนี่ย ยังไงกันเนี่ยไม่ง่ายเลยนะ เป็นเล่นไปเป็นเล่นไป เดี๋ยวนะ ไอ้นี่อยู่ตรงนี้ อ๋อผมต้องกระโดดเหรอวะ มามา มาดิมาดิ มาดิมาดิ นี่ต้องล่อมันนะต้องล่อมันนะเดี๋ยว ต้องล่อมันนะ เออธรรมดาเดินขอบนอกก็รอดแล้วเนี่ยทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ อ๋อต้องล่อต้องล่อมา แหม <laughs> กว่าจะผ่านได้ ทีเนี้ยไม่มีค้อนแล้วผม ชิบหายแล้ว เฮ้ยมีกุญแจ ต้องหากุญแจแน่เลย ผมว่านะ พี่ห้องเรียน ชิบหายแล้ว เดี๋ยว กลับ ใช่ไหม ว้าย เออ อีกทีดิ ว้าย หยองอ่ะ เออ กลับมาเจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับ ผมจะทำไงเนี่ย อีกทีดิ เสียง ดูนักเรียนดิครับ ดูหน้าอีกหน่อยดิไม่เห็นหน้าด้วย ไหน ผมต้องหอนใจไงชอบกลขนลุกสู้เลย มาเจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ